เรื่องราวของท่านนบี อิบราฮิมและท่านนบีอิสมาอิลอะลัยฮิสสลาม เกี่ยวกับการทำกุรบาน ซึ่งพี่น้องทุกคนคงรู้ดี จนกระทั่งมาสรุปตรงที่ว่าท่านนบีอิบราฮิมอะลัยฮิสสลามนั้นต้องเชือด ท่านนบีอิสมาอิล เป็นพลีให้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พอถึงจุดที่จะเชือดจริงๆพอท่านนบีอิบราฮิมอะลัยฮิสสลามนั้นวางมีดหรือดาบลงไปที่คอของท่านนบีอิสมาอิลอะลัยฮิสสลามนั้นแล้วก็ลงมือขยับที่จะเชือดนั้นมีดเกิดไม่กินเกิดไม่เข้า ตรงนี้อัลกุรอานให้คำตอบมาว่าฟาไดนาฮู บิซิบฮิลอาซีม อัลลอฮ์ได้ถ่ายทอดและยกเลิกการเชือดอันนี้ได้ไถ่ตัวของท่านนบีอิสมาอิลไม่ให้ถูกเชือด บิซิบฮิล อาซีมด้วยการเชือดที่ยิ่งใหญ่กว่า อายะอัลกุรอานมีแค่นี้เดี๋ยวซอสอบฟังมีแค่นี้ วะฟะไดนาฮู บิซิบฮิลอาซีมอัลลอฮ์ได้ถ่ายถอนคือยกเลิกการเชือดอิสมาอิลด้วยการเชือดที่ยิ่งใหญ่ หมายความว่าท่านนบีอิสมาอิลนั้น ไม่ได้ถูกเชือดเพราะมีฟิดยะห์อันอื่นเข้ามาแทนที่มีตัวอันเครื่องถ่ายถอนอันอื่นมาแทนในการเชือดอันนั้นในการเชือดครั้งนั้นท่านนบีอิสมาอิลอะลัยฮิสสลามนั้นจึงไม่ถูกเชือด อัลลอฮ์เรียกการเชือดและการ ถ่ายในถ่ายตัวท่านนบีอิสมาอิลในครั้งนั้นว่าอะไรซิบฮิลอาซีม การเชือดที่ยิ่งใหญ่ อาซีมอาซีมครับยิ่งใหญ่ อะไรคือการเชือดที่ยิ่งใหญ่ ตรงนี้ อุลามะฝ่ายอะลิสุนนะห์ส่วนมากก็บอกว่าคือการเชือดกิบัส ในกุรอานไม่มีกิบัสไม่มีแพะไม่มีแกะไม่มีลาไม่มีอูฐ บอกแค่ว่าซิบฮุลอาซีมบอกว่าถ่ายถอนนบีอิสมาอิลด้วยการเชือดที่ยิ่งใหญ่ นี่อะไรคือการเชือดที่ยิ่งใหญ่อันนั้นตรงนี้ต้องตัฟซีรต้องอธิบายความหมายของมัน ฝ่ายอะลิสุนนะห์ก็บอกว่ากิบัสหรือว่าแพะแกะที่ถูกนำมาจากสวงสวรรค์ ก็เชื่อกันมาอย่างนี้ตลอด นั้นวันหนึ่งท่านอิหม่ามญะฟัรอัสศอดิกนี่ผมเล่าเรื่องของชีอะห์นี้ แต่อันนี้นี่คืออายะห์กุรอานก่อนก็พบกับอาลิมอุลามะซุนนีคนหนึ่งก็มีการพูดกันถึงเรื่องของการตัฟซีร แล้วอุลามะซุนนีในยุคนั้นก็ได้กล่าวว่าท่านอ้างตัวเป็นผู้ที่รู้ตัฟซีรจริงเสียเหลือเกินทำไมคนอื่นไม่มีสิทธิ์รู้อัลกุรอานหรือท่านอิหม่ามญะฟัรอัสศอดิกจึงถามกับอุลามะซุนนีคนนั้นว่าถ้าเจ้ารู้อัลกุรอานไหนลองบอกฉันนี่ว่าซิบฮิลอาซีมเนี่ยการเชือดที่ยิ่งใหญ่ ที่เข้ามาแทนที่การเชือดอิสมาอีลเนี่ยมันหมายถึงอะไร อุลามะซุนนีคนนั้นก็ตอบว่าก็แพะหรือแกะหรือกิบัสที่ถูกนำมาจากสวงสวรรค์ที่มาเชือดแทนท่านนบีอิสมาอีล ท่านอิหม่ามญะฟัรอัสศอดิกอะลัยฮิสสลามได้ถามว่าเจ้าคิดว่าแพะแกะสวรรค์นั้นมันอาซีมกว่านบีอิสมาอีลเหรอ มันยิ่งใหญ่กว่าหรือกับนบีอิสมาอีลก็หยุด แพะหรือว่ามันจะมาจากสวงสวรรค์เป็นไปได้ไหมที่มันจะยิ่งใหญ่กว่านบี เป็นไปไม่ได้ไอ้นี่นบีอิสมาอีลด้วยลูกของนบีอิบราฮิมนบีผู้ยิ่งใหญ่คนหนึ่ง พอตรงนี้เราบอกว่าเราได้แทนการเชือดอิสมาอีลด้วยการเชือดที่ยิ่งใหญ่ การเชือดที่ยิ่งใหญ่อาลีซุนนะห์บอกว่าเป็นแพะเป็นแกะเป็นกีบัสเป็นงัว ชีอะห์บอกไม่ใช่มันจะมาใหญ่กว่า ลูกหลานของนบีไม่ได้มันจะมาใหญ่กว่าตัวนบีอิสมาอีลไปไม่ได้ดังนั้น อุลามะซุนนะห์นั้นจึงได้เงียบต่อหน้าท่านยาฟัรท่านอิหม่ามยาฟัรอัสซาดิก แต่บอกว่าท่านย่อมรู้มากว่าโอ้ลูกแห่งรอซูล ซึ่งเรียกลูกหลานนบีว่าโอ้ลูกแห่งรอซูลไหนลองบอกเราที่ว่าซิบิลอาซีมในอายะนี้มันหมายความถึงอะไร ท่านอิหม่ามยาฟัรก็จึงบอกว่ามันหมายถึงการเชือดลูกหลานของนบีที่กัรบาลา ที่กัรบาลาพี่น้องต้องกลับไปศึกษาสถานการณ์ในกัรบาลา การเชือดลูกหลานของนบีการเชือดท่านฮัสซันและลูกหลานทั้งหมดของท่านนบีอย่างโหดเหี้ยมที่กัรบาลานั่นแหละคือการเชือดที่ยิ่งใหญ่ที่เข้ามาแทนท่าน ที่เข้ามาแทนการเชือดท่านนบีอิสมาอิล พี่น้องไม่รับไม่ต้องรับ แต่พี่น้องต้องหาซิบิลอาซีมให้เจอ เพราะต้องอาซีมต้องใหญ่ต้องใหญ่กว่าท่านนบีอิสมาอิลต้องไม่ใช่แพะต้องไม่ใช่แกะนี่คือความหมายว่าส่วนหนึ่งที่เชื่อที่ว่าถูกบิดเบือนไป